ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม จ่อๆ พี่น้อง จ่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตี 4 กว่าพี่น้อง ตี 4 กว่าๆ พาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดครับ ลองเบิ่ง บ่าวมีปกไว้สามดอก บ่าวมีปกไว้สามหรือสี่ดอกนี่แหละ ก็ถ้าเบิ่งว่าดอกใหม่มันสิเกิดมานำบ่เนาะพี่น้องเนาะ ในป่าโรงเรียนกลางคืนตี 4 กว่าเด้อพี่น้องเด้อ ท่ามกลางอีเกิ่งพี่น้อง ท่ามกลางอีเกิ่ง ที่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันซะเลยว่าเฮาสิได้บ่หรือบ่ได้พี่น้อง โอ้ มีน้ำหมอกอยู่ตัวนี้ บ่าวมีปกไว้สามดอกพี่น้อง คันแม่นโชคดีโชคหมานก็สิยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คันโชคบ่ดีโชคบ่หมานก็แปลว่าเสียคู่ดอก ก็อย่าว่าบ่าวมีเถาะพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับวันที่ 16 เนาะพี่น้องเนาะ 16 กรกฎาคม เป็นมื้อสันวันดีของพี่น้องหลายๆ เจ้าหลายๆ ท่านนะครับ เป็นมื้อเลขออกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็จักสิอำนวยอวยพรอีหยังให้ล่ะ ได้แต่พามาเก็บเห็ดนี่แหละ คันได้เลขดีก็บอกบ่าวมีนี่เด้อครับเด้อ บวยไต่ไปแล้ว โอ้ บ่เกิดเลยเว้ย บวยไต่ไปแล้ว ถ้าแม่นโชคหมานหำโป่งก็ได้ ส่วนหลังโรงพักไปมาแล้วพี่น้อง ไปมาแล้วบ่เกิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ออกเลยตัวนี้พี่น้อง บ่เกิดเอาซะเลย ดอกหนึ่งเสี่ยงไว้นี่ เสี่ยงไว้นี่คือแถวนี่แหละ โอ้ นี่พี่น้องผม เป็นผลอยู่ตัวละ เป็นผลอยู่ตัวละ นี่ นี่อีหยังอยู่ใต้ใบตองพี่น้องว่า อีหยังอยู่ใต้ใบตองพี่น้องแวบ นั่น เหลืองเออเฮอพี่น้องผม สวยงามตามท้องเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีอีกบ่ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผม เอ้า สวัสดีครับอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ไปเบิ่งอีกสองดอกว่าเฮาปกไว้มันสิยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังก็แสดงว่าบ่มีผู้มาเคลียร์ ทิดบูดก็คือสิบ่เคลียร์ดอก เมื่อวานคุยกอกๆ สิมาเคลียร์เห็ดก่อนบ่าวมีว่าซั่น เอ้า ได้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังมาเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจังมาเก็บเอา ปล่อยไว้นี่ก่อน สิกล้ามีผู้ใดมาญาดอยู่บ่จั่น เหลืองอุยหุยพี่น้องผม เขียวเหยี่ยวๆ เหลืองอุยหุย ตีนขาแข็งดี ตีนขาแข็งดี เหลืองอุยหุย เหลืองอุยหุย พี่น้องผม ไป ไปดอกอื่นต่อ ไต่เห็ดมันบ่คือย่างตำเอาโลดเด้พี่น้อง งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็มี โดยเฉพาะงู อุ้ย เห็ดอีกแล้วพี่น้องผม อี เอ้า มันมาสิกินได้คันแนวนี้พี่น้อง มันกินได้อยู่บ่พี่น้องว่า เดี๋ยว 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 เก็บมันก่อน บ่าวมีบ่เคยกินหรอก คันกินได้ก็บอกนี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดบ่ฮู้เห็ดอีหลีเด้อ บ่าวมีก็ได้ กินได้บ่พี่น้องว่า ทางใต้เป็นดอกแนวนี้พี่น้อง ทางใต้เป็นดอกแนวนี้ ทางหน้าเป็นดอกแนวนี้ กินได้บ่ได้บอกกันครับ คันกินได้บ่าวมีก็สิกลับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ 16 กรกฎาคม วันที่ 16 กรกฎาคมพี่น้องผม มื้อเลขออกหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ไต่เห็ดตี 4 เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งกลับมาเอา คันพี่น้องว่ากินได้บ่าวมีสิกลับมาเอาทันที มันบ่แม่นเคยเก็บนี่แหล้ว เห็ดบ่เคยเก็บเฮาก็บ่กล้า เห็ดปวกเพิ่นเกิดโพนนั่นบาด เห็ดปวก เห็ดปวกแต่เก่าเกิดโพนนั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตั้งใจมาไต่คักปานนี้ เห็นเห็ดดอกเดียวก็บ่เป็นสาดแล้วเว้ย บ่เกิดบ่เห็ดปวก บ่เกิดพี่น้อง เห็ดปวกบ่เกิด อันนี้เป็นต้นอีหยังนี่ ต้นปาล์มบ่พี่น้อง คือเป็นจั่งซี้ ปาล์ม บ่เป็นตาเกิดตัวนี่ ไม่ได้จักดอกบ่เนาะพี่น้อง ได้เห็ดดอกเดียวก็บ่เป็นสาดเลยเนาะ บ่าวมีบ่อยากเคลียร์ดอก เพราะว่าคันพ้อบ่าวมีก็สิปกไว้ดอกน้อยๆ เกิดบ่พี่น้อง เห็นเห็ดดอกเดียวได้จั่งใด ทิดบูดย่างมาอยู่บ่มื้อวาน ปกไว้ โอ้ย ทิดบูดมาเอาดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อุตส่าห์ปกไว้พี่น้องเอ้ย เสียอยู่หั่นดอกหนึ่ง เห็นดอกเดียวพี่น้อง เห็นดอกเดียว ตายซะซื่อๆ โอ้ย เหลือใจแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละคันปกเห็ดไว้ บ่าวมีบ่อยากปกจั่งซี้ล่ะ นี่ แข้งลงจั่งซี้ พุ้นน่ะดอกบักงามหนึ่ง โอ้ ขาดซ้ำ ขาดอีกต่างหาก โอ้ พลาดแล้วพี่น้องผม บ่าวมีพลาดแล้ว อยู่นี่ดอกเดียว ดอกเดียวก็ช่างเอาไปนี่เว้ย โอ้ย เกิดอยู่นี่พี่น้อง เกิดอยู่นี่คักๆ ทิดบูดเคลียร์ไปแล้ว เพราะว่าทิดบูดย่างมาเมื่อวาน โอ้ย โอ้ย แม่นดอกขึ้นใหม่ก็คือสิบ่ยั่งเนาะนี่ เสียดายเด้ นี่ล่ะเห็ดบ่อยากปกไว้เลย โอ้ย เสียคักเสียแหน่แท้ บ่มีบ่ดอกอื่นเย็น บ่มีเลยพี่น้องบาดนี้ ปกไว้สองดอกใหญ่ โอ้ย กลับ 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 พี่น้องแนวนี้ เสียความรู้สึกหลายเด้ แต่ว่าก็แบ่งๆ กันไปก็บ่ได้ว่าดอกครับ มันก็ได้อีกดอกหนึ่ง มันก็พอดีป่นพอดีสามดอกนั่นนะ พลาดแล้ว พลาดแล้ว บ่าวมีพลาดแล้ว เอา สองนี่ ดอกที่สองพี่น้องผม เอา จักสิว่าจังไดล่ะนะ สองดอกเฮ็ดจังไดกินล่ะหั่นนี่ บ่ต้มป่น <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่คือความแตกต่างระหว่างเห็ดไข่โพนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเห็ดไข่โพน อันนี้เป็นเห็ดไข่ที่อยู่นำดินเฮาธรรมดา มันสิมีสองชนิดพี่น้อง ดอกหนึ่งสิเป็นสีเขียวเห็นได้ชัดแม่นบ่ครับ สีเขียวเห็นได้ชัด อีกดอกหนึ่งนี่สิเป็นสีขาว เห็ดไข่โพนเนาะครับเนาะ ดอกสีแข็งสีแรงกว่ากัน ให้เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ความแตกต่างของเห็ดไข่โพนกับเห็ดไข่ที่อยู่ธรรมชาตินำป่าไปนำดินนำดอนธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ เอ้า โอ้ย บ่อยากพาก ดอกบักใหญ่หนึ่งดี อันนี้ไปบ่าวมีปกไว้ มัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไผได้เลขเด็ดเลขดังก็บอกบ่าวมีมานี่เด้อครับเด้อ ขอให้ถืกร่ำรวยถืกหวยทุกงวดแล้วพี่น้องผม คลิปนี้พลาดพลาดพี่น้อง ว่าเสียวสองดอกบักใหญ่เปือเสือก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย มื้อแลงเฮาจั่งไปตะลุยตลาดกันพี่น้องผม